เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราช วันพุธที่ยี่สิบสามสิงหาสอง สิงหาสองห้าหกหก มื้อวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด กะบ่เข้าพี่น้องเลขวิ่ง กะบ่เข้าจับคู่กะบ่เข้า เลขมันออกศูนย์ศูนย์สาม เลขบนออกศูนย์ศูนย์สามเลขล่างออกเก้าศูนย์ ของปู่โคราชเฮากับบ่เข้าเอา ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เลขก็มีเข้ามีหลุด ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะ มักกะจัดขัดกะผ่านไปจั่งซั้น คันตรงเลขในใจเฮาก็ยังว่ากัน วันพุธที่ยี่สิบสาม สิงหา หกหก ลาวพัฒนา
กีฬาของเราติดระหว่าง แม่ แม่ อ๋อไม่ กีฬา
บน บนวิ่งลูด
ได้แล้ว
เก้าบนวิ่งลูดเก้า
เขียนตามนี้ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งสองสามเขียนตามนี้เลย เขียนเลยอ่ะ เขียนคำว่ากีฬาก่อนใช่ไหม กีฬาแล้วก็เขียนหนึ่งข้อหนึ่งเขียนเลยตามนี้เลยเร็วๆ
จับคู่บน สี่หก สี่เจ็ด
คำที่สองคำว่าอะไรเขียน
สี่แปด เหยียบผิดอีก เก้าหก
มันก็ยากเขียนภาษา
เก้าเจ็ด
เขียนภาษาไทยก่อนสิ เขียนระบบภาษาไทยเออ แม่จังเป็นบ่ นี่ข้อนี่แหละ
เก้าแปด
ข้อสองข้อสามไปเลยข้อสามเขียนให้แม่นั่น
หกคู่
ข้อสามเป็นอะไรนั่นน่ะ
บนหกคู่
บอย ข้างล่างไม่ต้องต่ออันนี้ไม่
บนวิ่งรูดเก้าเน้นก็เน้นติดเก้า
เอามันคือของขนม หรือมันคลายสลับกัน
ตัวเน้น
ข้อสอง ข้อสองผลไม้นี่ โอ้มันคลายสลับกันสีมันก็เลยสลับกัน อืม อะไรอาหาร อาหารก็ข้อห้าไง
ล่างวิ่งรูด ห้า
คำที่สอง
ล่างวิ่งรูดห้า
ผลไม้ใช่ไหม
จับคู่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์หก หนึ่งหก
ผลไม้ F R
สองหก
O
ส่วนตัวเน้นเน้นติดห้า
เล็ก I เล็ก
ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า
ข้อสาม แล้วก็สอง
ปู่โคราช บนวิ่งเก้า ล่างวิ่งห้า ให้พี่น้องแคปหน้าจอได้บัดนี้ บ่แม่นสี่เจ็ดเขียนสี่เจ็ดสองเทียบ่แม่นสิออกสี่เจ็ดบ่พี่น้อง ก็มีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดส่วนตัวเน้น เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดอะไรบนนะพี่น้องบน สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดตัวกันตัวร่อง ส่วนล่างกะ วิ่งห้าวิ่งลูดห้า จับคู่ก็มีศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้า ศูนย์หกหนึ่งหกสองหก ส่วนตัวเน้นก็ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าได้พี่น้องได้อ ขอบบุญขอบคุณปู่โคราชที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งของวันพุธที่ยี่สิบสามขอให้พี่น้องโชคๆมันๆเรื่อยๆเฮงสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม